สิบสอง สิงหา นั้นพาสุขสันต์ รู้ไหมว่ามันเป็นวันอะไร วันแม่แห่งชาติ หนูหนูจำไว้ คุณแม่ยิ่งใหญ่ หาใดเปรียบปราน สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูบุ๋มอีกแล้วนะคะ เอ๊ะ เดือนนี้เดือนอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ เดือนนี้นะคะก็คือ เดือนสิงหาคมค่ะ ซึ่งวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี ก็คือวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูบุ๋มก็เลยจะพาเด็กๆมาทำการ์ดวันแม่ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง กระดาษแข็งสีค่ะ สอง กระดาษสีฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สาม ดินสอ สี่ สีไม้ ห้า กาว หก กรรไกร และ เจ็ด รูปแม่เพื่อระบายสีค่ะ ต่อมาเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ คุณครูก็จะพับครึ่งกระดาษทั้งสองแผ่นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตัดแบบนี้เลย เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วนำมาติดที่กระดาษอีกแผ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทากาวกันก่อนค่ะทากาวเสร็จแล้วก็ติดลงไปได้เลยค่ะ ต่อมาก็ระบายสีรูปที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ระบายสีเสร็จแล้ว เราก็ตัดตามรูป แล้วนำมาติดในการ์ดได้เลยค่ะ จากนั้นคุณครูจะตกแต่งหน้าการ์ดก่อนนะคะ โดยจะทำเป็นรูปหัวใจ แล้วใช้การปะติดค่ะ เมื่อปะติดรูปหัวใจเสร็จแล้ว คุณครูก็จะตกแต่งหน้าการ์ดเพิ่ม โดยเขียนข้อความว่า Happy Mother's Day นั่นก็คือ สุขสันต์วันแม่ค่ะ การ์ดวันแม่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ เด็กๆทำการ์ดเสร็จแล้วก็อย่าลืมมอบให้คุณแม่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบุ๋มต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย